กลับมาที่จังหวัดสงขลานะคะ เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ ได้มีการจัดกิจกรรมนะคะ หารายได้สมทบทุนสร้างโมเดลคลุมสนาม โดยมีการจัดกิจกรรมปั่นกันที่จังหวัดสงขลาค่ะ โดยงานปั่นในครั้งนี้นะคะ ก็มีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะ คุณอำพล พงษ์สุวรรณ พร้อมด้วยนายประสงค์ บริรักษ์ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสงขลาค่ะ พร้อมด้วยพี่น้องประชาชนนะคะ ร่วมการปั่นร่วมบุญปันน้ำใจแก่เด็กพิการ 9 ประเภทค่ะ เพื่อหารายได้สมทบทุนสร้างโดมคลุมสนาม เพื่อเสริมสร้างและกระตุ้นพัฒนาการให้กับเด็ก และส่งเสริมเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ซึ่งงานในครั้งนี้นะคะ ก็มีโต้โผโดยสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาค่ะ ร่วมกับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสงขลา และชมรมกีฬาจักรยานจังหวัดสงขลาค่ะ ร่วมกันจัดกิจกรรมปั่นรวมปันน้ำใจแก่เด็กพิการ 9 ประเภท ประกอบด้วยบุคคลที่มีความบกพร่องทางการเห็น การได้ยิน ทางสติปัญญา ทางร่างกาย หรือการเคลื่อนไหว หรือสุขภาพ ทางการเรียนรู้ ฟังการพูดและภาษา รวมถึงพฤติกรรมหรืออารมณ์ และออทิสติกนะคะ หรือว่าผู้พิการซ้ำซ้อน โดยรายได้จากการปั่นค่ะ จะนำไปช่วยเหลือนะคะ และก็เป็นเงินทุนให้กับผู้พิการในแต่ละประเภท ซึ่งสำหรับเส้นทางการปั่นก็เริ่มต้นจุดสตาร์ทตั้งแต่บริเวณลานจอดรถสวนสาธารณะจังหวัดสงขลาแห่งใหม่ ปั่นเลียบชายหาดชลาทัศน์ และก็บริเวณแยกสำโรง ปั่นต่อไปยังเส้นทางสงขลานาทวี ผ่านบ้านด่าน ถึงแยกอ่างทองค่ะ ปั่นตรงไปผ่านทุ่งหวัง แล้วก็ปั่นต่อไปยังศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 3 จังหวัดสงขลา โดยมีระยะทางทั้งสิ้น 28 กิโลเมตรค่ะ ทั้งนี้ผู้ที่มีจิตศรัทธาก็ยังคงสามารถร่วมบริจาคนะคะ เงินหรือว่าสิ่งของ ซึ่งรายได้ทุกบาททุกสตางค์ไม่หักค่าใช้จ่าย จะมอบให้กับทางศูนย์การศึกษาพิเศษทั้งหมดค่ะ หรือจะร่วมสมทบทุนโดยตรงได้ที่บัญชีงานระดมทุนศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 3 จังหวัดสงขลานะคะ โดยมีหมายเลขบัญชีก็คือธนาคารกรุงไทยค่ะ เลขที่บัญชี 678-318-979 ถึง 1 คุณผู้ชมที่จดไม่ทันก็สามารถโทรศัพท์มาสอบถามกันได้นะคะ